คือว่าเป็นไงครับ
แพ้ครับ
ยกแรกนี่แพ้ไปก่อนนะฮะความรู้สึกเออขณะที่เล่นเกมเป็นไงครับ
แพ้พวกมึงเนี่ย
แล้วไหนนั้นนี่ยกสุดท้ายยัง
เนี่ยยกท้ายแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยสองยกเนี่ย
อ๋อครับแต่แพ้ไปยกหนึ่งแล้วนะฮะ
เอาชิดตัวชิดตัวชิดตัว ไม่เอาชิดตัว
โอ้โหอาคุมะตอบโต้กลับอย่างเมามันครับ
มัน มัน เรียบร้อย มันกันอ่ะ
ไปเมื่อไหร่อ่ะ
เอาดิ
ไปเมื่อไหร่
เฮ้ยสูสี
ฮะ
โอ้โห
โอ้ย
งั้นทีเดียว
ยี่สิบบาท
ขอสัมภาษณ์
ไม่น่ากระโดดเข้าไปเลย
อารมณ์หลังการพ่ายแพ้หน่อยฮะ
เดี๋ยวถ่ายใหม่อีกรอบแล้วกัน
เขาล่ำลือกันว่าพี่สองเซียนเรื่องคอมเออเรื่องเกมมากนะครับ
จะกดไปนี่อยู่
Street Fighter มาดู
กันหมดเลยครับ
นัดชิงกันนะครับ
โอ้โห
กระจอกคราวที่แล้วอีก
อะไรครับ
อย่าลงเลยกูยังอายงานเลย
อะไรวะ
โอ้
ดูว่ามีอะไร
โอ้โห
ค้างอยู่
เป็นอะไร
เล่นใหม่หมด
จบ
ยูรู